ไหมที่เราต้องแบบว่าต้องจองคิวอะไรเงี้ยแล้วพอเรากินเสร็จใช่ไหมเราก็บอกเราเดินไปเลยร้านนั้นเผื่ออาจจะมีคิวว่าง ปรากฏว่า เขาบอกว่าต้องรออีกครึ่งชั่วโมงถึงจะมีโต๊ะแล้วเจ้าของร้าน ก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันจะพาไปที่ร้านน้องสาวของฉันเองซึ่ง รสชาติเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยเจ้าของร้านผู้ใจดีก็พานั่งรถมาเอามาถึงเฮ้ย มันคือร้านเดิมหรือว่ามันอยู่ชั้นสอง เราก็เออคิดว่ามันต้องอยู่ชั้นสองแน่นอนเปล่าเลยเจ้าของร้านขับมาจอดหน้าร้านนี้เราก็พอเราก็พาเดินเข้ามาบอกว่าเขาอยากจะมากินซูชิ <laughs> นั่งโต๊ะเดิมค่ะเมื่อกี้ลูกค้าที่นั่งข้างๆก็ยังไม่อิ่มก็ยังเป็นคนเดิมลูกค้าที่นั่งข้างๆก็หันมามองโอ้อีคู่นี้มันยังไงวะเนี่ยไปแล้วมันกลับมาอีกรอบนึง <laughs> คืออะไร